สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ที่เราได้มาเรียนรู้ตัว Flutter ไปด้วยกันนะครับ หลังจากที่ อี พี ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ เราก็จะมาดีไซน์แล้วก็ develop ตัวตัวแอปที่สามารถทำงานได้จริงนะครับ ในที่นี้เราก็จะใช้ Case Study เป็นตัว e-menu นะครับสำหรับ Restaurant นะครับ ในอันดับแรกเนี่ยผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลดโค้ดจาก GitHub นะครับ ที่ผมแชร์ไว้นะครับ แล้วก็ build ขึ้นมานะครับ ส่วนใน อี พี ถัดไปเนี่ยก็จะมาเริ่มตั้งแต่การดีไซน์แล้วก็ develop บางส่วนในส่วนของที่เป็น ยู ไอ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะ connect ตัว database ที่เป็น Firebase ด้วยกันนะครับ ครับตัว source code ก็สาสามารถดาวน์โหลดได้จากที่นี่นะครับ เราสามารถเข้าไปที่ลิงก์ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่นี่นะครับ กดปุ๊บ enter นะครับ ใครที่ยังไม่ register ก็สามารถ register ได้ที่นี่นะครับ ส่วนทางผมเนี่ย register ไว้แล้วก็สามารถดาวน์โหลดโค้ดที่ download เป็น zip file นะครับ เราก็จะได้ zip file มาที่เครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะ copy zip file มาให้ดูนะครับ ตัว zip file ตัวนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ที่เครื่องเราแล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราทำการ extract ตัว zip file นะครับ ไว้ที่path ไหนก็ได้นะครับ ครับ เดี๋ยวผม ผมจะ extract ออกมานะครับ สักครู่นะครับ extract ไฟล์นะครับ ไว้ที่ desktop นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผม extract มาอยู่แล้วนะครับ ตัว Flutter Flutter เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราเปิดตัว วี เอส Code ครับ ตัวโปรเจกต์นี้นะครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นะครับ จริงๆมันก็คือชื่อโปรเจกต์นะครับ เป็น อี พี ยี่สิบเอ็ด แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้เริ่มอัปโหลด source code ตัว อี พี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเข้าไปใน Git ใหม่นะครับ แต่ว่า source code ตัวตั้งแต่ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็ดาวน์โหลดตัวเอ่อ open ตัวโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ อี พี ครับ ตรงนี้นะครับ ผม ทำการเปิด โทษทีนะครับ ทำการเปิดตัวโฟลเดอร์ตัวนี้แล้วนะครับ หลังจากที่เปิดโฟลเดอร์ตัวนี้แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่า some package เนี่ยไม่มีนะครับ เนื่องจากว่าเราดาวน์โหลดมาจาก GitHub สิ่งที่สำคัญคือต้อง get package เข้ามาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย Flutter จะ run Flutter pub get นะครับ เพื่อที่จะ get package มา สังเกตว่าตัว code library กับ test เนี่ยเป็นสีแดงนะครับ ก็ ตัว วี เอส Code เนี่ยจะดาวน์โหลดตัวแพ็กเกจจากอินเทอร์เน็ตเข้ามาในนี้เรื่อยๆนะครับ มาในเครื่องตัวเองนะครับ ตัวสีแดงก็จะหายไปนะครับ หลังจากนั้นเราจะรันตัวโปรเจกต์ก็คลิกไปที่ Run แล้วก็ Start Debugging นะครับ กดเลือกที่ Dart and Flutter นะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันกำลัง launching อยู่นะครับ ก็คือ launching ตัว emulator นะครับ อ๋อ ตอนนี้มันจะส่งไปที่ Chrome นะครับ เดี๋ยวผมเปิดในที่ Chrome ก่อนนะครับ แล้วอันถัดไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดที่ emulator นะครับ อันนี้ที่ Chrome ย่อนะครับ เผื่อจะเอา Chrome มาโชว์ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ synchronize ตัวไฟล์เนี่ยไปที่ Chrome นะแล้วนะครับ หา Chrome ผมก่อนนะครับ Chrome อยู่ที่นี่นะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวลิงก์ที่สามารถดาวน์โหลดนะครับ ผมเปิดโค้ดเป็น Public เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ แต่ตรงนี้เปิดรอทิ้งไว้นะครับ ก็กำลัง synchronize code อยู่นะครับ ตรงนี้รอประมาณหนึ่งนาทีนะครับ มันขึ้นไปที่อีกเพจหนึ่งของผมแล้วนะครับ ที่ Chrome มาที่นี่นะครับ ตรงนี้เปิดด้วยตัวเว็บนะครับ ก็จริงๆ Flutter เนี่ยเป็น cross platform นะครับ นอกจาก Android แล้วเนี่ยก็สามารถรันบนเว็บ รันบนตัว iOS ได้เลยนะครับ ก็เราเขียนทีเดียวเนี่ยสามารถที่จะ build เข้าไปทั้งเว็บทั้ง iOS ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มันขึ้นหน้าไหนกันแน่นะครับ มันมันจะขึ้นตัว Dart ทู ที่หน้านี้นะครับ ไว้ debugging ตัว widget ต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นโค้ดเนี่ยก็จะขึ้นเข้าไปที่นี่นะครับ ในส่วนที่เป็นแอป ก็ทำงานได้จริงนะครับ ยี่สิบขีดสอง เนี่ยเราก็ทำงานได้จริง ยี่สิบขีดหนึ่ง นะครับ ที่เราเขียนโค้ดเข้ามานะครับ กดก็มีผลต่างๆนะครับ ครับผม ผมขอย่อตัวนี้ไปก่อนนะครับ อ่า โทษทีครับ จริงๆจะย่อตัวเว็บ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะ build เข้าไปที่ emulator เนี่ย เราเลือกตัว start ตัว emulator ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมใช้ตัว Pixel สอง เอ พี ไอ อาร์ ของ Android นะครับ หลังจากนั้นตัว วี เอส Code เนี่ยก็จะ launch ตัว Pixel สอง ขึ้นมานะครับ จริงๆอ่านว่า launch ครับ ตัวนี้ Pixel สอง เนี่ยผมถูกโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแอปที่ค้างอยู่นะครับ ผมไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยวเรารอแอปใหม่ที่จะขึ้นมานะครับ นี่โหลดขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่รู้รันแล้วหรือยังนะครับ คลิกที่ Call Stack ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองกด run แล้วก็กด Start Debugging อีกทีนะครับ เลือกที่ Start Dart Flutter นะครับ สำคัญตรงนี้ต้องเป็น Pixel สอง แล้วนะครับ เลือกที่ Dart and Flutter นะครับ อันนี้นะครับ สังเกตว่าที่ Call Stack เนี่ย Chrome เนี่ยรันอยู่ แล้วเราก็สามารถที่จะรันพร้อมๆกันไปที่ Emulator ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลัง launching นะครับ running กำลัง build อยู่นะครับ แล้วก็ release code มาไว้ที่ตัว Emulator นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของเครื่อง เครื่องผมจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ บางคนเนี่ยถ้าเครื่องช้าเนี่ยอาจจะรันไม่ได้เลยเนี่ย อาจจะต้องต่อ ยู เอส บี เข้ากับตัว ตัวเครื่องของ Android นะครับ ก็สามารถที่จะ build เข้าไปที่เครื่องเลยได้เหมือนกันครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลอง develop ดูเนี่ย เพื่อใช้ฟังก์ชัน Hot Reload เนี่ย การ build เข้าไปที่ตัว Emulator เนี่ยจะสะดวกที่สุดนะครับ ระหว่างนี้เราแอบปิดตัวแอปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนก็ได้ครับ ก็เป็นปุ่ม Android ปกตินะครับ นะครับ ปิดแอปหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวรอมัน build แล้วก็เปิดตัวแอปขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ไฟล์ก็จะเป็น ไฟล์จากที่เป็นสีแดงเนี่ยตอนดาวน์โหลดขึ้นมาตอนแรกนะครับ ก็จะไม่มีสีแดงนะครับ ส่วนตัวโปรเจกต์เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์เป็น อี พี ยี่สิบเอ็ด ชื่อโปรเจกต์ก็จะถูกเปลี่ยนไปตามนี้ครับ ตัวชื่อโปรเจกต์เนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ เวลาเรา reference file เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ผมเข้าไปที่ตัว library นะครับ ตัว สกรีนที่เขียนไว้นะครับ ตัว new page นะครับ ตัว main แล้วกันนะครับ ตัว main เป็นตัวโค้ดแรกเนี่ย สังเกตว่าตัวตัวนี้จะมีการ import ตัวไฟล์อื่นๆเข้ามานะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็น dot เป็นอันนี้เรียกว่า reference path เสมอๆ เพราะว่าเวลาชื่อไฟล์ตรงนี้เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้มันจะ error นะครับ ดังนั้นเลยผมเลยเปลี่ยนเป็น dot หรือว่าเปลี่ยนเป็น dot dot นะครับ dot dot ก็คือออกจากโฟลเดอร์หลักนะครับหนึ่งทีแล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ screen นะครับ ตอนนี้กำลัง running Gradle อยู่นะครับ คือกำลัง build ตัวสร้างแอปเพื่อที่จะ deploy ไปที่นี่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลยไม่มี error นะครับ ถ้าใครมีเจอ error เนี่ย ก็จะอาจจะเจอลักษณะอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เรา import import ไฟล์เข้าไปเนี่ย ไม่ได้แก้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาเปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมี error นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะใช้ตัว reference path เนี่ยทั้งหมดของโปรแกรมเลยนะครับ เครื่องผมช้านะครับ รันมาประมาณ สี่ นาทีแล้วนะครับ ก็จะเปิด เปิดตัวนี้ไว้แล้วนะครับ คอนเทนต์วันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆตัว อี พี นี้จะ สั้นๆนะครับ ก็คือแค่ลองบิวให้ดูนะครับ คือเราจะบิวกันครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราใช้ฟังก์ชัน hot reload เลย คือแก้โค้ดแล้วก็ให้มันรันไปเรื่อยๆนะครับ ครับวันนี้ก็มี Download Code from GitHub นะครับ อันที่สองก็คือ change folder นะ folder name นะครับ to Flutter อี พี สองหนึ่งหนึ่ง เมื่อกี้ผมเป็นสองหนึ่งนะครับ แล้วก็ open open วี เอส Code นะครับ open folder นะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ open folder นะครับ แล้วคราวนี้ก็ get package นะครับ อ่ะครับ ตัวแอปเนี่ยถูกบิวขึ้นมาที่นี่แล้วนะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้กำลัง install ตัวแอปเนี่ยเข้าไปที่เครื่องนะครับ ครับตอนนี้กำลังเปิด Tool อยู่นะครับ Dart ทู ก็คือหน้าตาเมื่อกี้ที่ที่เปิดให้ดูนะครับ เป็นตัว ไว้สำหรับ debug ตัว widget นะครับ แต่ผมจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เปิด Dart ทู ขึ้นมา พอเปิด Dart ทู เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเปิดตัว emulator ขึ้นมานะครับ อันนี้ถูก build เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองคลิกดูนะครับ สามารถทำงานได้จริงนะครับ เดี๋ยวลองผมลองจะลองแก้บางส่วนดูนะครับ ที่ main นะครับ มันก็จะเป็น hot reload แล้วนะครับ คือมันจะแก้ตามแล้วนะครับ C Flutter เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ start อี พี สองสองหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าพื้นอ่ะพอดีนะครับ เต็มพอดีเลยนะครับ start อี พี สองหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะแก้โค้ดโดยไม่ต้อง บิวใหม่ทุกครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาบางทีโหลดรูปไม่ขึ้นเนี่ย เราก็คลิกที่ตัวฟังก์ชัน restart นะครับ มันก็จะใช้เวลาไม่นานเหมือนตอนบิวนะครับ เมื่อกี้ต่อที่ PowerPoint นะครับ PowerPoint หายไปไหนแล้วครับ PowerPoint เราสั่ง get package นะครับ ก็คลิก button นะครับ หรือว่าอีกวิธี or นะครับ or เข้าไปที่ตัว เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะ capture ให้ด้วยนะครับ ก็คือเข้าไปที่ในส่วนของตัว pubspec file นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ get package เดี๋ยวนี้ผม capture ไว้นะครับ เผื่อใครเนี่ยยังขึ้นสีแดงอยู่ แพ็กเกจยังมาไม่ครบ ยัง error อยู่ อะไรประมาณนี้นะครับ ครับ Open ในส่วนที่เป็น ตัว pubspec นะครับ Y A M L แล้วกด get package นะครับ นะครับ เมื่อกี้เราหลังจากเรา get package แล้วเนี่ยมันก็จะเขียวหมดนะครับ ก็พอเขียวไม่มีแดงแล้วเนี่ยเราก็ build to web นะครับ ก็ build to emulator นะครับ later อันนี้เราก็กด run Flutter and Dart นะครับ แล้วก็ select web นะครับ select Chrome นะครับ นี้ กดไปก็ run Flutter and Dart นะครับ run แล้วก็ Flutter and Dart แล้วก็ select ตัว เอ พี ไอ ของผมจะชื่อ ชื่อว่าตัว เอ พี ไอ Pixel R Pixel R นะครับ วงเล็บว่า Android Emulator นะครับ Emulator นะครับ แล้วก็ test function hot reload นะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ ตัวโค้ด ตัวนี้ครับคู่กันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้เห็นตัวโครงสร้างของโฟลเดอร์ว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่มันเปิดแล้ว ครับ ก็เดี๋ยว capture ไว้ใส่ PowerPoint ไว้ให้นะครับ เดิมนะครับ ครับก็ในส่วนของ อี พี ยี่สิบเอ็ดขีดหนึ่ง ในวันที่ สิบเอ็ด ของเรานะครับ ก็ในส่วนที่เป็นดาวน์โหลดตัว GitHub แล้วลอง build ดูนะครับ ผม build to web แล้วก็ตัว Android Studio นะครับ Android Studio นะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ในที่มี เอ พี ไอ R Pixel R นะครับ ยาวปึ๊ดเลยนะครับ เดี๋ยวทำยังไงได้ ทำให้เล็กลงหน่อยนะครับ เว็บผมเปลี่ยนเป็น Chrome ดีกว่าครับ เพราะว่ามันใช้กับเบราว์เซอร์อื่นไม่ได้นะครับ ต้องใช้กับ Chrome ของ Google เท่านั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยตัว อี พี ถัดไปเนี่ยเราก็จะเริ่มสนุกแล้วนะครับ คือเราจะมาดีไซน์ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ที่เป็น Case Study นะครับ ในส่วนของ e-menu Restaurant นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันลักษณะของการ สร้างเมนูนะครับ การ Search Order Search เมนูต่างๆ สั่ง Order Search Order นะครับ ก็คาดว่าใน อี พี ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้เพื่อเพื่อให้นักพัฒนาเนี่ยได้เรียนรู้ว่าการ develop app จริงๆเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ผมก็หัดเขียนตามไปด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ครับผมครับ ก็ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ